นะครับนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์คืนให้กับประเทศชาติประชาชน ข้อที่สองยอมรับเข้ากระบวนการยุติธรรมเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมรับโทษนะครับตามที่ศาลตัดสินนะได้พิพากษาไว้แล้ว ถ้ารับได้เงื่อนไขสองข้อนี้ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่อนุญาตให้กับประเทศไทยได้ครับ
นี่ไงฮะ
ค่ะ สองคำถามใหญ่
แลมโบ้
ๆ ค่ะ
ใช่ก็ออกมาโต้แทน
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์มีแค่คนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเราปิดท้ายเบรกนี้ด้วยข่าวดีๆกันหน่อยครับน้องมิ้วฮะ
ข่าวดีๆนะคะสำหรับแฟนรายการเนชั่นกรองข่าวค่ะ ที่ร่วมสนุกกับรายการเมื่อวานนี้นะคะ รายชื่อผู้โชคดี สาม ท่านค่ะ ก็คือคุณประเทืองอมฤตนะคะ จากกรุงเทพค่ะ คุณปรางจากร้อยเอ็ด คุณรุ่งทิพย์เพิ่มสุวรรณนะคะ ได้รับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม ตาบอลแบกไปนะคะ สาม ท่านยินดีด้วย ส่วนท่านอื่นๆที่อยากได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ ร่วมสนุกกับเนชั่นกรองข่าวของเราได้ค่ะ โดยเฉพาะในเดือนนี้นะ ร่วมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนชั่นกับ Happy Shopping ค่ะ ที่ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังได้รับส่วนลดต่อที่สองนะคะ ลดทันทีเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาทกับสินค้าที่ร่วมรายการ ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น และก็วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ Happy Shopping มีสินค้าดีๆ มาแจกกับคุณผู้ชม สาม รางวัลด้วยกันค่ะ อยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะสำหรับบอนแบกค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป ผสมโสม ผลิตจากรังนกแท้ธรรมชาติที่มีคุณภาพ ดื่มได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านนะคะ โดยแจกไปให้ทดลองฟรีกันเลย สาม รางวัล รางวัลละ หนึ่ง กล่อง มูลค่า หกร้อย บาท กติกาง่ายๆ คุณผู้ชมคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตอนนี้นะคะ เห็น คิว อาร์ Code มุมจอตอนนี้ไหมคะ สามารถสแกนได้เลยค่ะ สแกน แอดไลน์ไปที่ แอท happy underscore shopping จากนั้นนะคะ ส่งข้อความเข้าไลน์ที่แอดไปค่ะ บอกว่า Happy ห้าสิบ ปี Nation ตามด้วยชื่อสกุล แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ทีมงานจะจับรางวัล สาม รางวัลผู้โชคดีนะคะ แล้วก็จะประกาศรายชื่อในรายการเนชั่นกรองข่าวทุกวันทุกเย็นแบบนี้ค่ะ
ครับนะฮะพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวเรามีคำตอบว่าคุณทักษิณโอกาสจะได้กลับประเทศไทย
ค่ะ
มีกี่เปอร์เซ็นต์สักครู่ครับ
ฉลอง ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น
ยาคักเฮียง เจียคีเพียง แก้ไข้เปลี่ยนฤดู หนาวหนาวร้อนร้อนท้องขึ้นท้องเฟ้อ ยาห่วงสัว จีกิบอี แก้ลมวิง